สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะใช้อยู่สามอย่างนะ ใช้ผงชูรสนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับผม อัตราส่วนผมก็จะใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ ผงชูรสหนึ่งช้อนน้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำประปานะครับน้ำประปานี้ผมผมพักเอาไว้ ประมาณหนึ่งคืนกับหนึ่งวันนะครับเนี่ย ถ้าเป็นน้ำห้วยหนองคลองบึงแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ต้องพักน้ำนะครับสามารถทำได้เลยแต่ตัวนี้น้ำประปาต้องพักนะครับเพราะว่า มันมีคลอรีนนะครับก็ให้คลอรีนมันระเหยก่อน ผมก็จะใส่ไข่ลงไปครับหนึ่งฟอง ตัวนี้ อ่าผมมีหัวเชื้อจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ หนึ่งขวดนะตัวนี้ผมสั่งมาจาก อ่าใน TikTok นะครับผม ก็ไม่แพงครับไม่แพงครับ แล้วก็ผมจะใส่ชูรสหนึ่งช้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ถามว่าถ้าไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์ล่ะ ทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับแต่มันจะใช้ เวลาระยะเวลาเยอะ นะครับ อาจจะประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับกว่าจะใช้ได้นะครับแต่ถ้าเรามีหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย มันจะใช้เวลาแค่ประมาณสองสัปดาห์ก็ ใช้ได้เลยนะครับผม เมื่อกี้ผมใส่ชูรสเป็นหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็ น้ำปลานะครับหนึ่งช้อนนะครับ ไข่หนึ่งฟองครับ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งครับถ้า ใช้ไข่สองฟอง เราก็ใช้ชูรสแล้วก็น้ำปลาสองอย่างละสองนะครับ นะแล้วแต่ตามอัตราของไข่ครับ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันครับ หลังจากตีให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ตั้งไฟครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนๆแล้วก็เจียวนะครับผมกินกับข้าวครับโอ้โห เมนูนี้ก็หิวข้าวเลยนะครับผม แต่วันนี้เราจะทำให้จุลินทรีย์กินก่อนนะครับคนก็กินทีหลังนะครับผม ก็ตีไปครับให้มันเข้ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมจะใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไป ขวดละประมาณสองฝานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กลิ่นค่อนข้างจะแรงนะ วันนี้ผมจะมาทดทดลองนะครับกับ ใช้กับแสงไฟนะครับ มันจะได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าไฟตัวนี้เป็นไฟที่เลียนแบบจากแสงอาทิตย์นะครับ เป็นไฟปลูกผักนะครับ อย่างที่บอกครับผมอยู่หอพักนะครับไม่มีแสงแดดส่อง และอย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ นี่ครับผมจะใส่หัวเชื้อลงไป ขวดละสองฝานะ ขวดตัวนี้ผมใช้เป็นขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ เป็นขวดน้ำครับ พอดีผมมีขวดหกร้อยมิลลิลิตรอยู่แล้วครับก็คือซื้อน้ำกินนะครับ ก็ เลยเอาขวด ใช้ขวดมาให้เกิดประโยชน์ครับ ผมจะใส่ ขวดละสองฝานะครับ เป็นหัวเชื้อนะ ถ้าไม่มีหัวเชื้อก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ ประมาณอาจจะประมาณ สามเดือนถึงหกเดือนนะครับถึงจะใช้ได้นะแต่ถ้าเรามีหัวเชื้อเนี่ย มันจะมันจะไวนะครับ ประมาณสองสัปดาห์ก็ ถ้าสีออกแดงเข้มก็สามารถใช้ได้นะครับ เนี่ย ผมก็จะใส่อาหาร ลงไปนะครับ ขวดละขวดละช้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ ก็จะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเขย่านะครับ จะเขย่า ทุกวันนะครับ เขย่าแล้วก็ไล่แก๊สเปิดฝานะครับ เพื่อให้ ตัวนี้มันเหลือครับผมก็จะใส่ อย่างละสักครึ่งช้อน ใส่เท่ากันครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝานะครับ ในขั้นตอนแรกก็จะปิดฝาให้แน่นก่อนนะ เพื่อที่เราจะเขย่าเขย่าขวดนะ จากนั้นก็เขย่าประมาณนี้ครับไม่ต้องเขย่าแรง แล้วก็คลายฝาหลวมๆนิดนึงนะครับให้เขาพอมีอากาศนิดหน่อยครับ เราจะมาทำแบบนี้ครับทุกวันนะครับ จนกว่าเขาจะเป็นสี แดงเข้มเหมือน อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงเข้มอย่างนี้ก็คือใช้ได้แล้วครับ ผมจะ ใช้หลอดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ปลูกผักนะครับ ในการ ให้แสงนะครับ การให้แสงนะ ก็คลายฝาลุ่มหลวมหน่อยครับผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้เขาจะได้จะได้แสงนะครับ ได้แสงเต็มๆเลยนะครับ ถ้าบ้านใครมีแดดก็ตั้งไว้ที่แดดลำไรนะครับ แต่ของผมอยู่หอพักมันไม่มีแสงแดดครับ ก็จะตั้งไว้อย่างนี้แหละนะครับ ให้แสงไฟ ส่องลงมาเพื่อ เกิดการสังเคราะห์แสงนะครับของจุลินทรีย์ครับก็สำหรับ การทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ก็มีประมาณนี้ครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าใครมีน้ำห้วยหนองคลองบึงอยู่แล้วก็สามารถทำได้เลยนะเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะอยู่ในน้ำธรรมชาตินะครับ พอเราเอาอาหาร มีไข่ไก่ มีชูรสมี น้ำปลานะครับสามอย่างนี้นะครับ มาปรุงเป็นอาหารเติมให้เขานะครับแล้วก็ มาเขย่าขวดทุกวันนะวันละครั้งนะครับเช้าหรือเย็นก็ได้ แต่อย่าให้เป็นช่วงเช้าครับถ้า บ้านใครมีแดดก็เป็นช่วงเช้าจะดีนะเพราะว่าเขย่าแล้วเขาก็จะได้แสงแดดนะครับ เขย่าเพื่อไล่แก๊สนะตอนนี้ผมคลายฝาลงดวงไว้นะเพื่อให้มีอากาศนะ ก็พรุ่งนี้มาผมก็จะมาเขย่า ทุกวันนะครับ จนเขาเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเอามาใช้งานได้เลย แต่ว่ากลิ่นก็ค่อนข้างจะแรงนะ กลิ่นคล้ายๆกับไข่ที่มันเน่าครับ เพราะว่าเราเติมไข่ไปนะมันก็จะมีกลิ่นไข่เน่า แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้กับผักพืชผักผลไม้ได้ทุกชนิดครับ จะฉีดพ่นทางใบหรือว่าจะ ให้ทางดินก็ได้นะครับ เขาจะทำการ สามารถบำบัดบำบัดน้ำเสียก็ได้นะครับ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับคุณประโยชน์เยอะมากมายนะครับ ตัวนี้ผมผมก็ใส่ลงไปในกล่องปลูกเหมือนกันนะ ที่สามสิบซีซีนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย A A B ปกตินะครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปอีกสามสิบซีซีนะครับ ตัวนี้จะช่วยให้พืชดูดซึมอาหารได้ดีนะครับทำให้พืช กินอาหาร กินอาหารดีกินอาหารอร่อยนะครับ ก็คือ ช่วยกระตุ้นการกินอาหารของพืชนะครับทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงนะครับ ต้านทานโรคได้ดีนะครับ ก็สรรพคุณก็มีประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ มีผักสลัดนะครับ ผมเพาะเอาไว้นะ อายุก็ ออกแดดได้ประมาณวันนี้วันแรกครับ นะไม่ได้ออกแดดหรอกออกแสงนะครับ ออกแสงวันนี้วันแรกนะ ถ้าอายุนับจากปากเม็ดก็วันนี้วันที่สามนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกำลัง ออกใบนะครับ ประมาณเจ็ดวันผมก็จะลงกล่องแล้วนะครับจะเลี้ยงน้ำเปล่าไว้เจ็ดวันนะ ข้อดีของการใช้แสงก็คือ น้ำไม่ร้อนนะครับ น้ำไม่ร้อนเราก็สามารถ ไว้อย่างนี้ได้นะครับ ผักก็ไม่ไม่มีปัญหา นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโหระพาเฮ้ยขอโทษครับผมตัวนี้เป็น สะระแหน่นะครับนี่โหระพานี่ผมเพิ่งเพิ่งจะปักนะครับ ก็คือ ผมซื้อลาบปลาดุกมากินนะครับ แล้วก็ เขาแถมผักมานะผมก็เลยมาเสียบ ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าก็มาลุ้นกันครับ อยู่หอพักคอนโดไม่มีแสงแดดก็ปลูกได้ครับ ใช้หลอดไฟ เป็นหลอดไฟตัวนี้ครับ เนี่ยแสงสีชมพูแล้วก็แสงสีวอร์ม ผมก็เปิดทุกวันครับแปดชั่วโมงแปดโมงเช้าแล้วก็ไปปิดตอนสี่โมงเย็นครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอม ต้นหอมนี่ก็ ซื้อมาอ่าซื้อจากตลาดนะครับ ซื้อมาแล้วผมก็มาตัดนะครับ นี่ครับเอามาตัดแบบนี้ครับ ตัดเอาใบเข้าไปกินแล้วก็เหลือหัวเอาไว้ครับ ก็เอามาชำไว้ครับ ก็ได้กินนะ นะครับ ได้กิน อย่างตัวนี้ผมก็เพิ่งตัดไปนะครับ ตัดใบไปกินเขาก็งอกออกมาอีกนะครับ ตัดต่อไปเขางอกออกมานะครับ พวกไอ้ สะระแหน่ใบอีเลิศหรือว่าใบชะพูพวกนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันนะอันนี้ก็แถมมากับ กับลาบปลาดุกเหมือนกัน ผมก็เอากิ่งมาเสียบนะครับ ก็ได้กินนะ เนี่ยนะครับ ผมก็เป็นแนวทางให้คนที่อยู่หอพักคอนโดครับ อยากจะทดลองปลูกผักไปกินก็ลองดูครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆทุกวันนะครับสำหรับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของผมนะว่าจะ อาจจะเกิดไหมนะครับผมเพราะว่าไม่มีแสงแดดใช้ไฟ แอล อี ดี นะครับ โดยตรงเลยนะครับ เขาจะสังเคราะห์แสงแล้วจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ